สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน obby creator นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ทำประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ บางคนก็อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นยังไง ก็ตัวอย่างมีดังนี้นะครับ คือเวลาเรากดปุ่ม ประตูมันก็จะปิดเปิดอย่างนี้ ขึ้นลงลงขึ้น อะไรวะ ขึ้นลงลงขึ้น เอ้ยช่างเถอะแต่ก็ วันนี้ผมก็มาสอนนะครับว่าทำยังไงเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ ก็ไปดูวิธีการทำกันเลย ก็นะครับ ขั้นแรก ให้พวกคุณหรือเพื่อนๆเนี่ย เอา Marvel Pad ออกมาก่อน ก็ปรับตามใจชอบเลยนะว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปทรงยังไง ผมก็จะทำเป็นประตูเหมือนตะกี้เลยนะ สักครู่นะครับ ตรงนี้ทำตามผมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ พอเราทำ Marvel Pad หรือประตูเสร็จแล้วนะครับ ให้เราตั้งค่าไปที่ ประเภทการเปิดใช้งานการย้ายนะครับ กดที่ลูกศรลงนะครับ แล้วก็เรียกว่า button อันนี้อันแรกเลยนะครับ กดไป พวกคุณจะเห็นว่า ตัว Marvel Pad ของเราเนี่ย มันจะอยู่นิ่งๆนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเราจะเอาปุ่ม มากดหรือตั้งค่าให้มันทำงานนะครับ ก็ เราจะใช้ ปุ่มบัตทอนอันนี้เลยนะครับ อันนี้สีฟ้าเนี่ย เอาออกมา ไปที่ตั้งค่า แล้วคุณเห็นว่าบัตทอนนี้ไหมครับ อันที่สอง กดลูกศรลง แล้วก็เลือกอันแรก ต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแบบ เรียกปุ่มกดใช่ไหม ก็ เห็นที่เขียนว่าคลิกไหมครับ ให้ปรับเป็น 50 ถึง 100 ตามใจนะครับว่า ระยะในการกดจะเท่าไหร่ ผมก็จะปรับเป็น 50 นะครับ ก็ เพื่อนๆเห็นสีเขียวนี่ไหมครับ ให้เพื่อนๆกดเนี่ย กดแล้วก็ไปจิ้มที่มาเว็บแพดของเรานะครับ อ้อลืมไปอย่างหนึ่ง มาเวลแพด ตรงนี้ต้อง ปรับเป็นการรีเซ็ตนะครับ ถ้าไม่ปรับเนี่ย มันจะไม่เป็นเหมือนตะกี้นะ เห็นไหม พอเรากดเนี่ย ประตูมันก็จะ เลื่อนขึ้น พอกดอีกทีมันก็จะเลื่อนลง ถ้าเพื่อนๆอยากให้ มันมี ความไวในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็มาที่ Move Time นะครับ ผมจะลองตั้งเป็น2นะครับ นี่มันก็จะเร็วขึ้นเห็นไหม ก็ง่ายๆเลยเห็นไหม ก็ คลิปนี้เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ